อ่ะนะอย่างที่บอกเลยว่าเราจะพาไปดู love scene แบบว่าไม่รู้เผ็ดร้อนหรือเปล่าอ่ะกลัว
อย่างที่ผมบอกไงว่าเดี๋ยวเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำที่มี love scene ระหว่างพี่เวียกับน้องมิน
อ่ะนี่แหละเราอยากรู้แล้วถ้างั้นเราไปดูกัน
เพิ่งอัปเดตข่าวอยู่เมื่อกี้เองเนาะ
โอ
ไปดูกั้นดีกว่าว่าเอ๊ะเขาจะมีแบบว่า in love กันนอกจอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันถ้าอยากจะรู้แล้วเนี่ยไปดูกันดีกว่าตามน้องโมนิก้าไปเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ด้วยกันกับโมอีกแล้วนะคะในช่วงบันเทิงวาไรตี้นั่นเอง วันนี้แซ่บสุดๆค่ะ เพราะว่าโมนะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยบุกมาที่กองถ่ายละครหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดฮอตฮิตสุดๆไปเลยกับละครเรื่องปิ่นอนงค์นั่นเองค่ะ น้องกิฟคนสวยนั่นเองนะคะ นี่ถามก่อนดีกว่าว่ามาเล่นละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรก
แอบแบบว่าให้เมาส์คนน้องคนนี้ดีกว่า ใครที่แบบเปิ่นที่สุดในกองใครแสบสุด
พี่อูจะชอบคิดคำศัพท์แปลกๆอะค่ะขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนพูดมาแล้วพี่เขาจำช่วงนั้นไม่ได้เขาก็จะคิดเป็นภาษาใหม่ของเขาขึ้นมาเลย
คิดเอง
ใช่แล้วตลกมาก
เราได้เรื่องไหมคะ
ฟังไม่รู้เรื่องค่ะภาษาอะไรไม่รู้แต่ตลกค่ะ
รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นปานเทพครับ
ค่ะ
ชื่อก็คือปานป่าหวายครับ
ค่ะ
อืม
เล่นมุกใช่ไหมคะ
เล่นจริงก็คือในเรื่องมันคือ
อ๋อ
พูดผิดอย่างเงี้ยพูดปานป่าหาย
อ่า
เออแล้วจริงๆมันคือปานป่าหวายอาจจะดูงงแต่ว่าคนที่ติดตามต้องไม่งง
นะเราพอจะเข้าใจแล้วค่ะเมื่อกี้ที่น้องกิฟได้เมาส์มาว่าเป็นคนชอบพูดจาแล้วก็อะไรที่แบบคนอื่นฟังแล้วงงเป็นคนหนึ่งในนั้นแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ใครที่แบบโอ้โหหน้าเมาที่สุดมีเรื่องให้เมาตลอด
เวียครับช่วงนี้เขาฟิตเนสถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะกินพวกโปรตีนเยอะ
ค่ะ
โปรตีนส่วนใหญ่ก็ได้จากพวกเนื้อไก่เนื้อสัตว์
ค่ะ
แล้วคิดดูมันผายลมมา อืมคุณครับถึงขั้นแสบตากันทีเดียวเลยนะครับ
<laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่กับพระนางของเรื่องนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งสองคนเลยนะ พระเอกนางเอกของเรานะคะถามถึง feedback ของเรื่องนี้ดีกว่าละครเรื่องนี้ตอนนี้เป็นไงบ้าง
กระแสดีแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะ ตอนนี้คือ ทุกคนลืมชื่อเบียร์ไปแล้วก็จะเรียกคุณ
ค่ะ
คุณยาย
ใหญ่คุณใหญ่อะไรเงี้ยคุณใหญ่คุณใหญ่ตลอด
เอ อ มีหนึ่งฉากที่บอกว่านะแฟนๆน่าจะอยากรู้ถามถึงฉาก
อือฮึ
love scene ดีกว่าตอนเล่นเขินไหม
love scene เยอะมากครับก็เป็นละครที่แบบ
เยอะมาก
คือมันเป็นละครแบบ
โรแมนติกอ่ะ
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีมันครบหมดเลยอ่ะ
erotic หรืออะไร
มันเอ้ย มันมีทั้งแบบ comedy มีทั้งแบบโรแมนติก มีทั้งแบบแอคชั่นด้วยอ่ะ
แอคชั่นดราม่า
แล้วยังมี คือครบหมดเลยอ่ะ
ครบ
ไปสัมภาษณ์พี่อูมาเขาบอกว่าพี่เวียเนี่ยโอ้โหเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงที่แบบว่ากินไก่เยอะแล้วก็ถึงกับเข้าฉากด้วยกันแล้วตดทีอยู่ในห้องด้วยกันไม่ได้เลย
ครับ ครับ ผมอยากแก้แค้นเข้ามานานแล้ว คุณอูเนี่ยสร้างปัญหาไว้เยอะครับ
ค่ะ
ไม่จะเป็นอยู่ดีก็วีนโวยวายเหวี่ยงจะกลับบ้านนู่นนี่นั่นแบบทำไมต้องมารอต้อง3 4 5 ชั่วโมงอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ผมก็นั่งรอกับพี่เนี่ยพี่จะมาบ่นอะไรอ่ะนั่งรอด้วยกัน
เออ
แล้วสักพักก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บกลับไปเลยหายตัวอ้าวแล้วผมอ่ะ
หายตัว
เฮ้ยเขาจะ insert แล้วผมก็ต้องไปหาดึงคนที่แบบเหมือนพี่อูแล้วก็มา insert แทน
คล้ายๆอ๋อเขาบอกว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องชอบมีศัพท์แปลกๆจริงป่ะคะ
เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อะไรคะ
ผมว่าสติเขาไม่ค่อยดีด้วยแหละพี่อูอ่ะหลังๆมาเขาผมว่าเขาแก่ไปเยอะอ่ะ เขา30 กว่าแล้วนะ37แล้วมั้ง
พัดชิวอยู่แถวไหนหรือเปล่า เห็นความน่ารักแบบนี้แล้วจะติดตามละครฝากดีกว่าสำหรับเรื่องนี้เลย
ตอนนี้ละครก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะเราสองคนก็ขอฝากละครเรื่องปิ่นอนงค์ไว้ด้วยละกันนะคะ
ครับ
แหมต้องบอกเลยนะคะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยสนุกทั้งในจอแล้วก็นอกจอจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงห้ามลืมนะคะติดตามละครเรื่องนี้ด้วยกับปิ่นอนงค์ทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทางช่อง7สีนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับคราวหน้านะคะโมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกองถ่ายเรื่องไหนต้องติดตามค่ะ แต่วันนี้ไปกันแล้วสวัสดีค่ะ